แกงบะเขือก็หมู ไม่เผ็ดมากใช่ไหมยาย
อืมเผ็ดน้อย
พอกินเผ็ดน้อยพอกินได้ ปลาทอด คลุกกับน้ำปลาทอดทุกคนมันก็เลยเป็นสีนี้ไม่ใช่สีไหม้นะ คลุกน้ำปลาแล้วมันทอดแล้วมันจะสีแดงๆสวยใช่ไหม
อืม
เอาน้ำปลาขยำขยำแล้วก็ทอด แข่งมั้งยายกินไม่ได้ฉันอยากกินฉันก็จะทอดกินของฉัน
อืม
จะเอาไหมจะแกะเนื้อให้
ไม่ต้องแล้ว
กินแกงไว้เนาะ เดี๋ยวฉันก็จะกินแล้วในหิวข้าวเหมือนกัน
อ้าวก็กินสิเนี่ยมันยังไม่ได้กิน
กินพร้อมกันได้ไหมล่ะ
แต่หมากินมันจะเรื่องอะไรแล้ว
กลัวยายจะว่าจ้ะ มาเป็นเด็กเป็นเล็กมากินพร้อมผู้ใหญ่ได้ไงจ้ะ ได้
มันนึกไปเองอะ
นึกไปเอง ต้องรอให้ปู่ย่าตายายกินอิ่มก่อนแล้วเราค่อยกินไม่งั้นไม่ใช่เหรอ ไม่จำเป็น
กินพร้อมกันก็ยังมีอะไรกันแล้ว
เหรอ กินพร้อมกันได้ใช่ไหม
อืม
เกรงใจยายดิ
อืม
อร่อยไหมล่ะ
อืม
มะเขือมันเละไหม
เฮ้ย
เละดีเนาะ เคี่ยวเละๆแล้วอะ ชิ้นหมูเคี้ยวไหวไหม ชิ้นหมูฉันก็เคี่ยวให้เละๆนะ
กินได้
กินได้โอเคกินได้ก็กินไป ทุเรียนไม่รู้จะสุกไหมวันนี้
<laughs>
<laughs> พูดถึงทุเรียนนะหัวเราะเลยเหรอ จะกินเปล่าทุเรียนนะ
กิน
ฉันตักข้าวมากินพร้อมยายบ้างแล้วเนี่ย
อืม
ไม่ว่าแน่นะกินได้แน่นะ
จะเป็นอะไรเว้ย
กลัวจะว่าไอ้หนึ่งนี่ทะลึ่งกินพร้อมผู้ใหญ่งั้นนะจ๊ะ
ไม่ใช่บา
<laughs> นี่กินมั่งทุกคน เดี๋ยวกลางวันเดี๋ยวจะซื้อน้ำจีนมากินกับแกงยาย
อืม
เนาะดีไหม
เออ
ซื้อน้ำจีนสักแพ็ค
อืม
อร่อยเนี่ย
อืม
แกงมะเขือกับหมูอ่ะ อร่อยไหมยาย อร่อยจริงนะอย่าหลอกฉันนะ
อืม
อืม เอาข้าวอีกไหมอ่ะ
ไม่เอาละอิ่ม
ไม่อิ่มแล้ว
ตอนเช้ากินยาเนี่ยกินข้าวมันมาครับ
อืม กล้วยหนึ่งลูกเอ็นชัวหนึ่งแก้วไปแล้วอะเนาะ
แล้วไม่หิวไม่ค่อยหิวอะไร
ไม่ค่อยหิวอะไรจะกินน้ำขาวไปแล้วนะ
อืม
นี่ขนาดยายไม่ค่อยหิวนะ
อืม
ลูกอะไร อืมแต่หิวจะขนาดไหนลองดูฮะ ปูน ยายไม่ค่อยหิวจ้ะ เม็ดมันก็จะไม่ให้เหลือ
นี่เปล่า
เดี๋ยวจะดูทุเรียนให้มันสุกไหม หรือไม่เอา
ยังไม่หิว
ยังไม่หิวโอเคงั้นพอแค่นี้ไม่กินแล้วนะทุเรียน
ใจ
<laughs> ฮะชื่นใจ
ชื่นใจให้ทำมาค้าขึ้นให้ร่ำให้รวยให้ถูกหวยรางวัลที่หนึ่ง
จ้ะ
บุญมั่นขวัญยืนอายุยืนยาว900 ปีอยู่ดีกินดีตลอดไป หายโรคหายภัย
ให้ร่างกายแข็งแรง
ให้ร่างกายแข็งแรงสมบูรณ์พูนเพิ่ม
ตลอดไป
ตลอดไป
พ้นทุกข์พ้นโศก
พ้นเคราะห์พ้นโศกพ้นโรคพ้นภัยพ้นจากความเลวร้ายตลอดไป
ทำสิ่งหนึ่งสิ่งใด
ให้ได้ เงินได้ทอง เงินไหลกองทองไหลมาให้ร่ำให้รวยเป็นเศรษฐีมหาเศรษฐีความเจ็บอย่าให้รู้ได้ความไข้อย่าให้มีอยู่ดีกินดีตลอดไปทำสิ่งหนึ่งสิ่งใดอย่าให้ขัดข้องให้ได้เงินได้ทองให้เงินไหลกองให้ทองไหลมาให้ร่ำให้รวยให้ถูกหวยรางวัล
สาธุ
อยากจะรู้ว่าดอกไม้นั้น
ลองอีกแก้ว ดอกไม้นี้เนี่ยดอกเนี้ย ใช่เปล่า
<laughs>
<laughs> ฮะใช่ป่ะอยากจะรู้แม่ดอกไม้นี้อ่ะ
ส่งกลิ่นหอมเย็นหรือจะเป็นมาลิวันหอมดอกไม้นั้นขอให้ฉันได้ไหมเธอ ลองขึ้นมาได้เองเนี่ย
ฮะ เอาลองร้องใหม่ดิ
นั่น ก็ดีด้วยโชค